สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ฟ้ามืดมืดครึ้มครึ้มนะคะ ชั่วโมงหนึ่งก็เอาค่ะพี่น้องค่ะ เข้าป่าเก็บเห็ดหลังเลิกงานค่ะทุกคน อาทิตย์สุดท้ายจริงๆค่ะ อีกสามวันนะคะ อีกสามวันไม่มีร้านรับซื้อเห็ดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง แต่มื้อนี้ต้อขอแล่นเข้าป่าก่อนนะจ้า ดูค่ะทุกคน ตอนแรกต้อว่าสิบ่เข้าป่าแต่ว่าก็อยากได้อากาศหายใจเนาะค่ะ มาค่ะมาลุยกันเลยเนาะค่ะ ตกตะลึงค่ะทุกคนค่ะต้อตกตะลึงกับกอเห็ด มาเก็บเห็ดกันเลยจ้า ชั่วโมงหนึ่งก็เอาเนาะจ้า เพราะว่ามันนั่นบ่มีเวลาค่ะค่ะพี่น้องค่ะ ต้อสิเป็นแบบนี้เวลานั่น เวลาเก็บเห็ด ต้อสิเอากระตาถิ่มไว้ข้างนี้ค่ะพี่น้อง มันผิดทางแท้ๆต้อเนี่ย ป๊าดงามคักจ้ะพี่น้องค่ะเบิ่งแหน่ เห็ดไหม เอฟ ซี เห็นน้ำต้อบ่ เบิ่งก่อนจ้ะเพื่อความมั่นใจว่าได้เปิดกล้องบ่ โอ้ย สุดยอดเลย ตะลึงตะลึงอีกแล้ว อ่า มื้ออื่นต้อก็สิหยุดเนาะค่ะ มื้ออื่นเป็นวันศุกร์เนาะค่ะ วันศุกร์ ที่โรงงานต้อเพิ่นให้หยุดสามวันเนาะค่ะ สามวันติดกันถึงปีใหม่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะทุกคน แต่เสียใจด้วยค่ะ เพราะว่าทางโรงงานเขาปิดอันรับซื้อเห็ดเนาะค่ะ ถึงสิหยุดต้อก็บ่ได้เข้าป่าสามมื้อติดกันพี่น้องเสียดายขนาดเลย เพิ่นคือบ่หยุดตั้งแต่ก่อนตะกี้ ถ้าแม่นตะกี้เพิ่นหยุดจังซี่นะ สามวันติดกันน่ะ ต้อรวยเลยค่ะ เพิ่นสิมานั่นให้เฮ็ดงานใช้หนี้ตอนอันหลังปีใหม่ค่ะ เฮ็ดงานใช้หนี้วันเพิ่มขึ้นวันเป็นวันละเก้าชั่วโมงนะคะ ทำงานใช้หนี้ก็บ่มีไผชอบใจดอกค่ะ บ่มีไผอยากเฮ็ดจั่งคั้นดอกค่ะ แต่ว่าเพิ่นตัดสินใจมาแบบนั้นก็ต้องยอมรับอ่าความตัดสินใจของเฒ่าแก่เพิ่นเนาะค่ะ จ้าว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังบุ เพิ่นเฮ็ดแบบว่าบ่ไหวเลย ไม่ถูกต้อง โอ้ยอยากให้ชื่นชมดอกค่ะ เบิ่งแหน่ แต่แต่เธอสิคิดเด้อต้อเอ้ย เธอตัดเห็ดจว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 ดไปเธอก็เว้าไปนำแต่กล้องเธอบ่เปิดแล้วก็แต่เธอสิทำหยังก็ทำไปโลด มันอยู่ที่ตัวเธอนะต้อหล่า ถ้าเจ้าสิบ่เปิดกล้องเจ้าก็บ่ได้ให้ทุกคนเห็นนำล่ะจ้ะ แต่เจ้าสิมีแต่อืม เว้าแล้วก็บ่เปิดกล้องเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแต่บ่เปิดกล้องก็ซอยเหลือบ่ได้ละ เจ้าก็บ่ได้คลิปแล้วเนาะค่ะ <laughs> ต้อก็มีความสุขในการอันมาเก็บเห็ดเว้ากับ เอฟ ซี นี่แหละค่ะ คันเห็นจังซี่นะต้อเห็นแต่ของมาดามเจอแบบนี้แหม เพิ่นจะเป็นโชคดีเพิ่นหาเห็ดเพิ่นหาได้ป่าเห็ดหลาย ป่าเห็ดเพิ่นหลายหลายค่ะมาดามซุมื้อเนี่ยต้อบ่มีป่าเห็ดคือเพิ่นแล้วเด้อ เอฟ ซี ตะกี้ต้อเป็นคนมีป่าเห็ดมาดามบ่มีมันนี่ต้อบ่มีป่าเห็ดแล้วล่ะจ้า ป่าเห็ดต้อบ่หลายคือเพิ่นแล้ว อยากไปกับมาดามอยู่ดอกอยากให้เพิ่นพาไปป่าหลายๆจังซั่นอยู่ดอกค่ะ แต่บางทีบางเอิญก็บ่มีเวลาเวลาบ่ตรงกันคือเก่าเนาะจ้ะเพิ่นก็ไปกับรจนาแอนสวีเดนเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นมีคู่ขาใหม่แล้วเด้ มาดามบ้านนา <laughs> คู่ขาใหม่เพิ่นก็ไวคือกันกับเพิ่นล่ะจ้ะไปกับเพิ่นได้อยู่ดอก แต่ตอนนี้ไปกับเพิ่นบ่ไหวดอกค่ะพี่น้อง เฒ่าจะเฒ่าชะแลแก่ชรา ไปงงๆเงกๆตามภาษาผู้เฒ่าไปกับทุมัดได้อยู่จ้ะ กลุ่มเห็ดพันดอกจ้ะพี่น้องกลุ่มเห็ดพันดอก นี่จ้าเบิ่งแน่ เต็มอยู่ทางพี่จ้าพุ่น ทางพุ่นก็หลายอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ทุกคนก็สิเห็นยากๆจักหน่อยนะจ้าเบิ่งค่ะ โอเค ลุยเลย ไม่ต้องรอ หยังทั้งสิ้นละค่ะ มวนอย่างเดียวละเฮาพี่น้องเอ๋ย แต่ว่าก็สิระวังมีดอีกอยู่ดอกนะคะ มื้อนั้นบ่ได้ระวัง มื้อนั้นบ่ได้ระวัง ว่าบ่ระวังก็บ่แม่นค่ะระวังตลอดทุกมื้อล่ะค่ะ แต่ว่า ความรวดเร็วทันใจ นักรบมันก็ต้องมีบาดแผล มันยามค่ำๆกันมันยามแลงค่ะ นกมันฮ้อง คือมาฮ้องใกล้แท้ มันบินเซินอยู่แถวนี้ล่ะพี่น้อง มันบินเซินอยู่ใกล้ๆต้อนี่ล่ะ มันว่าเป็นต้อเป็นอีหยังติ มันเลยบินเซินอยู่เนี่ย ถึงยอดไม้ใกล้ๆต้อเนี่ย มันว่าเป็นต้อเป็นอาหารมันติ ฉันบ่เป็นอาหารเธอดอกนะ ฉันมาหาอาหารในป่า เก็บมันเลยค่ะมื้อนี้ ป่า ป่าละเมาะดีนะเพื่อนน้องเพิ่นเอิ้นว่าป่าละเมาะแต่ว่าเห็ดคือหลายแต่คนบ่เข้ามา แต่บางหนึ่งต่อขับรถมาต่อเห็นรถอันป้าคนไทยเพิ่นนั่นจอดเก็บอยู่คือกันนะคะพี่น้อง ป้าเพิ่นก็อายุหกสิบกว่าแล้วเนาะค่ะหกประมาณหกสิบสามปีจ้ะ เพิ่นจอดเก็บอยู่หันต่อก็เลยขับผ่านมา เพิ่นจอดเก็บอยู่ฝั่งข้างนอกเนาะค่ะฝั่งทางนอก ต่อก็เลยขี่รถเข้ามาฝั่งข้างในเนาะค่ะ ป่าเดียวกันกับเพิ่นละจ้ะ ตัวมาเก็บจุดข้างใน จุดข้างในก็โอเคอยู่เห็นหลายอยู่นี่ค่ะ เห็นเป็นกลุ่มเลย ก็เป็นโชคดีของตัวตัวคิดด้วยนะใจสิ สิเหลือให้ตัวบ่น้อพะนะ เพิ่นก็หากินคือกันตัวนี่ล่ะแกหากินงงๆแงๆข้างทางคือตัวนี่ล่ะ คันเป็นจั่งซี้ดึงเอายุบหัวดึงเอาเลยจ้ะ บ่มีดิน เดี๋ยวต้อย่างไปเบิ่งพาไปเบิ่งมุมนี้จ้ะ เห็นแบบแบบจ้าสิแม่นใบไม้คือสิแม่นอันเห็ดเนาะค่ะ เห็นเหลียวไปสีน้ำตาล โอ้เห็ดอีหลีค่ะ พุ่นพุ่นแม่หลายอีหลี ทุกคนขาเบิ่งเนี่ย ต้อหมานแล้วจ้าต้อหมานแล้ว พี่บ่แม่นตะหมองนี่ดิค่ะ มีอีกมีอีกกลุ่มใหญ่อีกทาง ทางพุ่นเนาะค่ะ ทางพุ่นก็มองมองซื้อนั่นเนาะจ้ะเดี๋ยวต้อเก็บหมองนี่ก่อนจังสิพากันไปหมองนั่น พาทุกคนเก็บหมองนี่ก่อนเนาะจ้ะหมานอยู่จ้ามื้อนี้บ่คือวานนี้วานนี้บ่หมานค่ะพี่น้องเอ้ยทนเบิ่งเอาเด้อคลิปที่ ที่ต้อบ่หมานเนาะจ้ะต้อสิพาพี่น้องหาจกเอาน้ำมัน น้ำต้นบลูเบอร์รี่แหละค่ะบ่หมาน แต่ก็ได้อยู่แหมค่ะพี่น้องแต่ว่าก็ได้อยู่แล้วก็ได้พาทุกคนไปตัดอยู่บ้านตัดขาอยู่บ้านแล้วก็นั่งคุยกัน นิดๆหน่อยๆเนาะค่ะ แต่มื้อนี้ก็ถือว่าหมานเนาะค่ะคันเจอแบบนี้หมานเลยแหละ สำหรับแถวบ้านต้อเนาะค่ะแถวบ้านต้อ สำหรับแบบนี้ก็ถือว่าหมานโอเคอยู่เนาะค่ะ เป็นแถวอยู่หลายอยู่ บ่น่าเศร้าซื้อไว้เลยแม่ค้าเอ้ยเจ้าแหม ปาดมาเบ้าดูแถวมื้อนี้แหมคลิปแรกคลิปแรกเลยเบ้าดูเนาะจ้ะ ทั้งดึงทั้งเล่าจ้ะทุกคนค่ะ เวลากระชั้นชิดเนาะ เวลากระชั้นชิด หืม เฮ้ยมีความสุขเลยมื้อเนี้ยมื้อนี้เจอเห็ดแล้วค่ะ มื้อวานนี่ใจทรมานค่ะมื้อวานนี่ทรมานค่ะพี่น้องเอ้ยบ่บ่บ่พ้อเห็ด ได้ก็บ่ได้หลายบ่เจอเห็ดเป็นกอจังซี่ค่ะ ไปหาจกเอาอยู่น้ำนั่น ปลาโบแบพอแหง ดีนะ ตัดสินใจมาป่านี่จ้ะ ได้หลายเติบแล้วล่ะค่ะพี่น้องปุ่นค่ะ แป๊บหนึ่งได้หลายเติบแล้ว เบิ่งจ้ะทางนี้ก็เต็มอยู่ พูนค่ะ มีฮอดเห็ดเหลืองเนาะค่ะ เห็นเห็ดทันตะแลนนะบ่ค่ะ เห็ดเหลืองก็มี กระจายเต็มป่าเลย <laughs> มีความสุขมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ฟังเสียงต้อหัวเราะกิกๆนะ ต้อว่าสิบ่เข้าต้อกับอดบ่ได้แหมมันแบบว่าใจสิขาดว่าบ่ได้เด้วว่า อีกสามมื้อเองว่าสิต้องได้เก็บ แบบ จุจุใจต้องอีกแค่สามวันเองนะคะ เพราะสิได้ขายอีกสามมื้อหนึ่ง หลังจากสามมื้อแล้วก็จะสิได้ขายคือบ่ได้ขายไหมพี่น้อง จะเพิ่นสิเปิดรับซื้ออีกบ่ ว่าเปิดรับซื้ออีกบ่เนี่ยก็คือร้านอ่าร้านที่เพิ่นมารับซื้ออยู่บ้านเพิ่นเคยเพิ่นบอกต่อว่า ถ้ามีอ่าถ้ามีคนเก็บเพิ่นก็อาจสิเปิดอะนะคะคันบ่มีคนเก็บเพิ่นก็สิปิดคือกันแหม นี่แหละเนาะพี่น้องจักหน่อยโรงงานเพิ่นปิดก็เฮ็ดหลายก็บ่ไล่ค่าเนี่ยเฮ็ดหลายก็ไล่ค่าก็คือโรงงานปิดนี่แหละจ้ะ พูดไปมันก็ไร้บ่อย เคยฟังว่าพี่น้องเพลงเนี่ยศักดิ์สยามเพชรชมพู อู้ ไร้สาระแท้เนาะตัวล่ะเอ้ย คือต้อได้เข้าป่าต้อกะสมองโปร่งนะคะ ชีวิตก็ อยากโล่งสมองก็เข้าป่าหาเอาธรรมชาติบำบัดค่ะ เอาธรรมชาติบำบัด สมองและจิตใจนะคะ เอาสมบำบัดสมองและจิตใจต่อค่ะ โอ้ นี่ค่ะเบิ่งนะเอาไป ลุยกันต่อไปค่ะ เป็นยังไงคะ เอฟ ซี มันบ่จ้า มันมือบ่ ถ้ามันมือก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยจ้า ดูกันไปเพลินๆต่อเนื่องนะคะ คลิปนี้ต่อก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ก็นะจ้า แต่ว่ายังมีคลิปต่อไปค่ะ เสียงธรรมชาติกุ๊กเกียกกุ๊กเกียก ค่ะ อันนี้ในการจุกนะคะ อันนี้คือจุกนะคะ จุกน้ำต้นก่อนนะคะ อยู่เดินอันอยู่เดินนั่นก็ยังเต็มอยู่นะคะพี่น้อง แต่ว่าคลิปคลิปนี้มันเป็นคลิปแรกเนาะค่ะ คลิปแรก เป็นตอนแรกของป้านี่เนาะค่ะ เป็นตอนแรก แล้วก็จะมีตอนที่สองนะคะ ทุกคนอย่าลืมติดตามชมต้อหล่าพาเพลินในตอนที่สองนะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ต้อหล่าพาเพลินนะคะพี่น้อง สิพาพี่น้องแลนเข้าป่ายามมื้อแลงเนาะค่ะ แลนเข้าป่ายามมื้อแลงล่าวเห็ดไปนำกันเนาะจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ชมคลิปที่สองต่อไปเลยนะคะพี่น้องเนาะ ชมคลิปสองต่อไปในคืนค่ำคืนนี้ค่ำเย็นนี่เนาะจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย มืดแล้วค่ะ แต่สิเฮ็ดคลิปที่สองให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่าเห็ดเห็ดยังมีอยู่ข้างหน้าหลายอยู่จ้า สวัสดีค่ะ